มันคือ ระบบเศรษฐกิจที่ทำงานให้แก่คนอีกกลุ่มหนึ่งแต่ไม่ทำงานให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งมันคือระบบการศึกษาที่ทำหน้าทำงานให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งแล้วไม่ทำงานให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งมันคือระบบคมนาคมที่ทำงานให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งแล้วไม่ทำงานอีกคนหนึ่งปลอดภัยสำหรับอีกคนหนึ่งไม่ปลอดภัยสำหรับอีกกลุ่มคนหนึ่งถึงแม้ว่าคุณจะทำงานหนักมากแค่ไหนเหนื่อยมากแค่ไหนก็ยังไม่สามารถที่จะให้ชีวิตที่ดีกว่ากับลูกคุณได้ ซึ่งสังคมในในอุดมคติหรือว่าในไอเดียที่ที่เคยเห็นมาว่ามันเป็นไปได้ในโลกนี้ก็คือว่าถ้าคุณเป็นคนที่ขยันและเล่นตามเกมคุณน่าจะสามารถที่จะดูแลครอบครัวคนที่คุณรักได้ ถ้ามันเป็นแค่นี้ได้ผมก็ยังคิดว่าเนี่ยคือความไม่ไม่เหลื่อมล้ำของผม การพัฒนาระบบเศรษฐกิจให้เขาทำงาน ให้กับคนหมู่มากเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นคน ระดับนี้หรือคุณเป็นคนระดับนี้มันคือยอมรับหรือเปล่าว่าไอ้เศรษฐกิจที่สร้างมาจากระบบบนลงล่างอะแล้วเราได้กันอยู่ไม่กี่คนแล้วอีกอีกจำนวนหนึ่งไม่ได้ตรงนี้เนี่ย มันไม่ยั่งยืนทำไมเราไม่ทำจากล่างขึ้นบน ทำไมไม่เราไม่เลิกดู จี ดี พี ไปดูที่ที่ตัวเลขอื่นที่ จี ดี พี per capita ดูที่ value add ของสินค้าความสุขของประชาชนดูเรื่องของคุณภาพสาธารณสุขของประชาชนเป็นตัววัดในการวัดบ้างกระจายทั้งโอกาสทั้งความเจริญทั้ง องค์ความรู้แบบนี้ให้ประเทศไทยเนี่ยได้ใช้ศักยภาพได้มากขึ้นมากกว่านี้ผมถามง่ายๆเลยแบบผู้นำที่ดีเขาควรที่จะเอาคนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไปใช้หรือเขาจะเอาคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไปใช้ให้ทุกคนสามารถที่จะมี ลืมตาอ้าปากได้ด้วยตัวเองถ้าเกิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไปได้แต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปไม่ได้ แล้วผมต้องเอาภาษีของไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาอุดคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขา เอาปลาให้เขากินทุกปีทุกปีหรือหรือควรที่จะเอาเครื่องมืออะไรให้เขาพร้อมและให้เขาสามารถจับปลาได้ด้วยตัวเองจนกระทั่งเขามีความสามารถในการแข่งขันพอต้นทุนเขาผูกพอที่จะไปสามารถไปแข่งกับที่อื่นได้แล้วเอาเงินเนี่ยมาซื้อของของเจ้าสัวทั้งหลาย โดยที่ มีระบบหมุนเวียนในภายใน โอกาสที่มันล้มแล้วลุก ยอมรับไหมว่า ของ entrepreneur ในกรุงเทพกับ entrepreneur ในต่างจังหวัดมันไม่เท่ากัน ถ้าเป็นคนสองคนทำธุรกิจเหมือนกันไอเดียเหมือนกันแล้วคนละนามสกุล หรือเกิดมาคนในรหัสไปรษณีย์ ผมเชื่อว่าเป็นเพราะว่าระบบทุนผูกขาดอย่างที่คุณได้พูดมาเมื่อกี้เนี่ยมีโอกาสที่ว่าคนหนึ่งจะสำเร็จมากกว่าอีกคนหนึ่ง คุณต้องยอมรับว่ามันก็มีกลุ่มคนที่ถ้าเกิดขึ้นในในรหัสไปรษณีย์หนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เกิดในขึ้นในรหัสไปรษณีย์หนึ่งโอกาสที่จะเขาจะประสบความสำเร็จถึงไอเดียจะเท่ากันเนี่ย คนหนึ่งอาจจะขึ้นลิฟต์ อีกคนหนึ่งอาจจะต้องแบบว่าปีนบันไดขึ้นมา มันไม่มีคนใครที่แบบว่าขยันเต็มที่แล้วไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีในประเทศไทยได้ในในระดับหนึ่ง ถ้า เทียบกับ ทรัพยาทรัพยากรที่เรามีถ้าเทียบกับ ศักยภาพที่เรามีถ้าเทียบกับระบบภูมิศาสตร์ที่เรามีโอเคถ้าเกิดเราอยู่ขั้วโลกเหนือ ไม่มีอาหารไม่มีอะไรทำถ้าเกิดประเทศเราอยู่ในทะเลทราย อย่างนั้นโอเคเราเป็นประเทศเล็กๆที่ไม่มีน้ำกินเป็นของตัวเองเราต้องซื้อน้ำของคนอื่น อ่าอย่างนั้นโอเคคือเราเกิดมาแล้วมันมันช่วยไม่ได้ที่เราเกิดมาในประเทศนี้แต่ถ้าเกิดเราเกิดมาในประเทศนี้อยู่ตรงกลางของอาเซียนมีคนอยู่หกสิบล้านคนมีเนื้อที่อยู่สามร้อยยี่สิบล้านไร่มีฝนตกเยอะขนาดนี้แบบว่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นจุดกลางที่ ในเรื่องของรัฐภูมิศาสตร์มีอเมริกาและมีจีนและมีอาเซียนอยู่ตรงกลางหกร้อยล้านคนที่คอยถ่วงดุลตรงนี้ได้เนี่ยถ้าเราบริหารจัดการดีๆมันน่าจะพอที่จะให้ให้ให้คนมีความหวังขึ้นมาได้มากกว่าที่มันเป็นอยู่อย่างอย่างทุกวันนี้ ความฝันมันควรจะคืนกันหรือเปล่า หรือมันควรที่จะสร้างขึ้นมาเอง ผมว่ามันมาจบอยู่ที่คำสองคำและคำถามคุณนะก็คือคำว่าอิสรภาพกับรับผิดชอบ คือให้อิสระเขาในการที่เขาจะมีชีวิตของเขาแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องรับผิดชอบอนาคตเขาด้วยเช่นเดียวกันมันก็เป็นไปได้ว่าโอเคกับคำถามของคุณในลักษณะที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะให้เขารับผิดชอบอย่างเดียวแต่ไม่ให้อิสระเขาเลย กับเขาที่ต้องการอิสระอย่างเดียวแล้วก็ไม่ต้องการที่จะรับผิดชอบอะไรเลยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในตรงนี้มันก็ต้องเป็น อะไรที่จะต้อง ตบมือทั้งสองข้างมันถึงจะมีเสียง แต่ถ้าเกิดจะมาบอกว่าเด็กมาบอกว่าผู้ใหญ่คืนความฝันให้ฉันเดี๋ยวนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเดียวโดยที่ตัวเองไม่ได้รับผิดชอบความฝันของตัวเองเลยมันก็อาจจะเป็นคำถามที่ตั้งผิด แล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่เขาเองเขาก็มีหน้าที่ที่เขาจะต้อง contribute ให้กับสังคมให้กับประเทศเขาเช่นเดียวกัน ต้องถามกันว่าคุณสนใจชีวิตของคุณเองมากแค่ไหนแล้วคุณเชื่อมากแค่ไหนว่าระบบรัฐสภาเนี่ยมันจะเป็นระบบที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้แล้วคุณอดทนพอเปล่า ผมอดทนพอแล้วคราวนี้คุณอดทนพอเปล่าที่จะ สู้ไปด้วยกันแล้วใช้เวลากระจายไอ้ตรงนี้ให้ให้ออกไป
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ